มาต่อที่การทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพุธนะคะ การงานของคนเกิดวันพุธ ช่วงนี้คุณจะอึดอัดกับการทำงาน ทั้งบรรยากาศภายในที่ทำงานรวมทั้งเจ้านายและเพื่อนร่วมงานของตัวคุณเอง ทำให้เกิดความตึงเครียด คุณเริ่มรู้สึกเบื่อกับการทำงานที่คุณทำอยู่ จนอยากจะลาออกหรือว่าเปลี่ยนงานใหม่ ให้คุณคิดให้ดีๆนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจในเรื่องของงานหรือว่าลาออกนะคะ เพราะถ้าคุณตัดสินใจด้วยอารมณ์อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะคะ ในเรื่องของการเงิน ให้ระมัดระวังการเงินของคุณช่วงนี้จะขาดสภาพคล่อง ทำให้ติดขัด ขัดสน ฝืดเคือง และให้ระมัดระวังการล้มละลาย ช่วงนี้คุณไม่สามารถพึ่งพาใครได้นะคะ ให้คุณอดทนเพื่อเอาตัวรอดให้ได้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายของคุณในช่วงเดือนตุลาคมไปให้ได้ คุณจะผ่านไปได้เพราะตัวของคุณเองนะคะ มาต่อกันในเรื่องของความรัก คุณอยากมีความรักเพื่อให้เขาช่วยเหลือเกื้อกูลและเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับชีวิต หรือเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณให้เกิดความสำเร็จกับตัวคุณเองและครอบครัว คุณเป็นผู้หญิงที่ค่อนค่อนข้างเข้มแข็งในสายตาของผู้ชายนะคะ ซึ่งโชคดีก็คือเขามองคุณเป็นคนที่มีอำนาจแล้วก็บารมีนะคะ มาต่อกันในเรื่องของสุขภาพ ให้ระมัดระวังการหกล้ม หรือบาดเจ็บจากกล้ามเนื้อกระดูกและเส้นเอ็นต่างเส้นเอ็นต่างๆนะคะ โดยเฉพาะช่วงขาและหลัง ช่วงนี้คุณจะมีอาการปวดหลังปวดตามข้อและก็ปวดกระดูกนะคะ ถ้าเป็นอยู่นะคะกินยาทายาดีขึ้นนะคะ ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ายังไม่หายแนะนำให้รีบหาหมออย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ นี่คือการทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพุธค่ะ